และ สิ่งสำคัญครับ เรายังมีโบนัสอีกก้อนหนึ่ง ที่เกิดขึ้น จากการที่การที่เราไปเชิญชวนร้านค้าทั้งหลายเนี่ย เอาสินค้าเข้ามาขายในระบบของเรา ร้านค้าเหล่านั้นนะครับ เวลาเขาเอาเอาเขามาเปิดร้านขายในร้านในระบบเราเนี่ยเขาไม่ต้องเสียค่าเปิดร้านนะเขาเอามาเปิดร้านฟรีเลยเพราะสมาชิกทุกคนเนี่ยจะมีอินวอยซ์ใช้ในการลงทะเบียนร้านค้า นะครับหนึ่งกระเป๋ามีหนึ่งอินวอยซ์เพราะฉะนั้นคุณเป็นไซส์ X คุณก็จะมีอินวอยซ์ลงทะเบียนร้านค้าหนึ่งล้านเพราะฉะนั้นคุณเป็น เอ็กซ์ แอล คุณก็จะมีทั้งหมดกี่อินวอยซ์ สิบห้า อินวอยซ์เพื่อที่จะไปชวนเชิญร้านค้าและถ้าคุณเอาอินวอยซ์ของคุณเนี่ยไปลงทะเบียนให้กับร้านค้าแล้วร้านค้านั้นขายของได้ คนไปซื้อของกันเนี่ยสินค้าที่ขายได้มีคะแนน เกิดขึ้นเพราะร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยเขาจะให้ส่วนลดเราส่วนลดที่ร้านค้าให้มาเนี่ยมาคำนวณเป็นคะแนน อาร์ วี ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าชั้นน่ะจริงไหมเพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายอ่ะ นี่ครับ เอามาจ่ายให้กับคุณในฐานะที่คุณเป็นคนที่ลงทะเบียนให้กับร้านค้าด้วยอินวอยซ์ของคุณ เท่ากับว่าคุณเป็นหุ้นส่วนของร้านค้านั้น ทันที ร้านค้านั้นขายของได้คุณได้ด้วยไหม
ได้
ได้ด้วยครับนี่คือเป็นโบนัสอีกหนึ่งข้อ ที่เกิดขึ้นเพราะอินวอยซ์ร้านค้าสำคัญไหม
สำคัญ
สำคัญ